サイゲームス。Princess Connect Re.dive ファーストアニバーサリー。
อ่ะ test 1 2 3 4ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยแล้วกันนะครับผมพบกับผมมาชิโรซิชครับ วันนี้ก็ Princess Connect Re.dive 1 ปีแล้วครับผมเย้ครบรอบ 1 ปีเกม Princess Connect Re.dive ครับ ก็ แม่ครบ 1 ปีแล้วเหรอนี่เราเล่นมาเนี่ย <laughs> เออ1 ปีมีอะไรให้เรามาบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะครับผม อย่างแรกครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนละกันเนาะว่ามีอะไรขึ้นมาบ้างนะครับผม มาเดี๋ยวจะพาไปดูอันแรกกันเลยนะครับผมที่ผมดูมา
月種で仕方なく
สิ่งแรกที่มีก็คือตอนนี้
ではないぞ。
ผมขอประกาศก่อนละกันกิจกรรม
少なくとも私は納得している。
Little Lilicut ผจญภัยครับจะกลับมานะครับผม
この私に触れた男だ。
แหมอาจจะมีเสียงแทรกหน่อย
結婚相手として認めているよ。
เดี๋ยวเราไปเบาเสียงตัวละครกันดีกว่าเนาะ จะได้พูดง่ายขึ้น ขอเบาเสียงก่อนนะครับ เบาเสียงให้เหลือสัก5นะครับผม
おいっす。
เพื่อจะได้ไม่เสียงคุณคิดจะได้ไม่บังนะครับผม โอเค
戦場を満たす血だまりの上で
ตอนนี้มีหอคอยลูน่าอยู่นะครับผมใครที่
一緒に陽気なステップを踏もうじゃないか。
จะตีก็นี่ครับ มีเวลาประมาณ
さあ、お手をどうぞ。
5 วันครับ นะ ใครยังไม่ได้ตีนะ ผมก็ยังไม่ค่อยได้ตีเยอะอะไรครับ ผมก็เพิ่งตีได้ไปแค่ครึ่งนึงครับ นะ ผมยังไม่รีบตีอะไรขนาดนั้นครับ เพราะว่าทีมมันยังไม่พร้อมเนาะ
私の幼女時代の写真がもっと見たいだと？
โอเคส่วนบันทึกการเดินทาง
もしや
ของนายเหนือหัว
第二次成長期前の幼子にしか興奮しない性癖だったのか？
ซามูไรปีกขาวนี่ก็เหลืออีก 1 วันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นก็ผมว่าให้ทำกิจกรรมเนี้ยดีที่สุดครับ มันจะช่วยเพิ่ม EXP เนาะ แล้วก็จะมีกิจกรรม Return Little Lilicut ผจญภัยครับ ก็เป็น3ตัวละครเนาะ เนื้อเรื่องอันนี้จะเป็นของมิมิ อะไรนะ ของมิมิเกียวกะ แล้วก็ของ จำชื่อน้องไม่ได้ว่ะอีกน้องตัวเนี้ย น้องคนเนี้ยครับ อีกคนนึง นี่มิโซงิ มิโซงิ นะครับผมเห็นหน้าแล้วนึกออกนะครับผม ของน้อง3ตัวละครนะ ก็มีเศษนะครับผม เศษของ น่าจะเป็นมิมิกับมิโซงินะ ถ้าจะไม่ผิดของกิจกรรมเนี้ยนะ มันเป็น return ครับ return ก็เศษจะไม่ได้เยอะอะไรนิดหน่อยครับ ไม่ได้เยอะมากครับ แต่ก็มาเหมือนเป็นการฟาร์มของนะครับ สำหรับใครที่เริ่มต้นใหม่ได้ EXP 1.5 ครับคูณ
私の幼女時代の写真がもっと見たいだと？
1.5 เนาะ ก็เริ่มต้นเล่นกันใครยังเลเวลไม่สุดนะ
もしや第二次成長期前の幼子にしか興奮しない性癖だったのか。
ส่วนสิ่งที่เกมแจกในตอน 1 ปีมีอะไรมั่งครับ ฉลอง 1 ปีครับ มี สิ่งที่เขาแจกก็จะเป็นเพชร 1,500 เพชร ผลึกเทพธิดา 50 ชิ้น แล้วก็อุปกรณ์ครบรอบ 1 ปีครับ เป็นอุปกรณ์ กรอบทอง 37 ชนิดชิ้นละ1มี 37 73 ชิ้นนะครับผม ก็คือเป็นชิ้นเลยอ่ะ ก็คือเป็นชิ้นรวมแล้วอ่ะ ไม่ได้เป็นเศษนะครับผม เป็นชิ้นรวมให้เลยอย่างละ 1 ชิ้นนะครับผม ก็คือเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นชิ้นใหญ่มันจะเป็นยังไงครับ เป็นอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยจะเป็นทรงแบบนี้ครับ ไม่ได้มีแบบเป็นกรอบลายแบบผ้าผืนนี้ จะไม่ได้เป็นเศษแบบเนี้ยแต่เราจะได้เป็นชิ้นมาแบบนี้เลยอ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมมีอยู่นะ เดี๋ยวผมเลื่อนลงให้ดูก่อน ผมเพิ่งกดรับไปครับ อยู่นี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 ่ครับ นี่ครับ อย่างละ1ชิ้นนะครับผม นี่ครับ นี่เขาแจกอย่างละ1ชิ้นเลยนะ ทั้งหมดเลย เป็นสีทองหมดเลยครับ ก็จะเป็นตั้งแต่แรงประมาณ ถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวขอดูก่อนแรงอะไรนะ แรงสีทองนี่จะตั้งแต่แรง ต้องไปเช็คตัวระดับ ตรงนี้ครับ ผมถึงจะรู้ว่าแรงมันอยู่ตรงไหน โอเค อ่ะ ตั้งแต่แรง7เนาะ จนตั้งแต่แรง7ถึงแรง10ถ้าจะไม่ผิดแรง10ครับ เพราะว่าแรง11มันเป็นสีม่วงละ
この胸の高ぶるような楽しい出来事はないか？
ก็จะเป็นของทองตั้งแต่แรงนั้นมาเลย แต่แรง10 ก็มีของม่วงนะครับผม
ないならば
โอเค
私が火種をつけてやろう。
ก็สิ่งที่แจกก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็ stamina แล้วก็ mana 5 ล้านครับ ได้ mana มา 5 ล้านก็ใช้กันก็ผมว่ามันแป๊บเดียวมันก็หมดครับ 5 ล้านเนาะ แล้วก็ตัวข้าม 50 ใบครับ ตัวข้ามกับ mana นี่ผมว่ามัน ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่สิ่งที่ผมโอเคก็คือชุดทองครับ บางตัวผมยังไม่ได้ขึ้น rank ไง ผมก็เอากักไว้ก่อนนะครับผม ส่วนแล้วก็ผลึกเทพธิดานี่ก็คุ้มครับ เอาไว้ปั้นดาวให้ตัวละครครับ ส่วนเพชร 1,500 ก็โอเค นะครับผม แล้วก็กิจกรรมนะครับผม กิจกรรมเก็บสะสมเพชรเนี่ยมันมีอยู่ครับผม สำหรับใครที่อยากสะสมเพชรนะสะสมได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 3 นะครับผม กิจกรรมก็คือเป็นแลนโซคัพครับ ก็จะเป็นช่วงแคมเปญก็คือเราจะ มีการมันจะเป็นตัวละครแข่งขันแล้วให้เราเลือกอะครับผมว่าตัวไหนจะเป็นคนเข้าเส้นชัยก่อน ถ้าตัวไหนเข้าเส้นชัยก่อนก็จะได้เพชรมากครับ ตั้งแต่ 500 ลงไปครับ ประมาณนั้นครับผม โอเค แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นแคมเปญภารกิจรายวันครับ รับ stamina 2เท่าครับนะสำหรับใครที่สายปั๊มเลเวลนะครับผมกำลังปั๊มเลเวลรหัสใหม่อยู่ก็ หรือคนที่เล่นรหัสใหม่แรกๆ ก็ตอนนี้เวลาเนี้ยคือเวลาปั๊มได้เลยครับ เพราะว่าเราได้ทั้งเพชรได้ทั้งอะไรเยอะครับ เดี๋ยวผมก็ปั๊มเหมือนกันครับ ผมมีรหัสสำรองอยู่นะครับผม ถ้าหาก stamina มีเกินขีดจำกัด 999 ของ ไอขณะที่รับรางวัลจะไม่สามารถรับรางวัล stamina คูณ 2 ได้ก็คือเราต้องใช้ stamina ที่เรามีอยู่ก็คือ stamina ตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับผมประมาณนี้ คือผมอธิบายกันสดๆเลยว่ามีอะไรขึ้นมาบ้างนะครับผมก็กิจกรรมแล้วก็ประกาศอัปเดตครับประกาศแพ็คเติมเงินนะครับผมสำหรับสายเติมนะครับผมเป็น 3,000 เพชรแล้วก็ 3,000 เพชรเติม 3,000 เพชรฟรีกับอีก 3 ล้านมานาครับซื้อได้เพียง 1 ครั้งนะครับผม โอเคตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 25 ครับ เดี๋ยวขอดูรายละเอียด กล่องเพชรหน่อยซิว่าอันนี้คืออะไรเอ่ยเพชรฉลองครบรอบ 1 ปีครับราคา 1,250 บาทครับ สำหรับผมถือว่าคุ้มไหมก็ถือว่าปกติครับก็ตามราคาครับถ้าใครสามารถเติมได้ก็เติมครับอันนี้ผมน่าจะไม่ได้เติมเหมือนกันเนาะ เพราะผมเล่นเป็นสายฟรีนะครับผม รับของก่อนนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับผมโอเค ส่วน Pick Up กาชาก็อันนี้ไปแล้วนะครับผม Drop Normal Normal 3 เท่า นี่ครับตอนนี้เป็นแคมเปญอยู่สำหรับแคมเปญมือใหม่ใครฟาร์มของหรือตอนนี้ใครยังฟาร์มตัวอะไรไม่ครบ มีเวลาอยู่ฟาร์มนะครับคูณ3นะครับผมคูณ3ดีกว่าคูณ2ก็คือคูณ3ครับผม แล้วก็ drop mana ใน dungeon ครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้ตีเนาะเดี๋ยวมีเวลามานั่งตีให้มันจบครับ ประมาณนี้ครับหอคอยลูน่าหอคอยลูน่าบอสตัวใหม่เดี๋ยวเราไปดูหน้าบอสตัวใหม่กันดีกว่านะครับผมสำหรับบอสหอคอยลูน่านะครับผม ชั้นที่500ครับมี EX ด้วยนะ ก็ตอนนี้ ก็คือเป็นตัวแบบนี้นะครับผมโอเคมีมานาเท่านี้และของที่จะได้รับ โอเคประมาณนี้แหละนะครับผม ไม่มีอะไรมากครับอัปเดตกิจกรรมก็จะพามานั่งดูมีอะไรอัปเดตเพิ่มขึ้นมาผมก็ให้ดูกันอย่างนี้เลย
この胸の高ぶるような楽しい出来事はな。
นะครับผมส่วนตัวกาชายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ก็ยังเป็นตัวของคูกะโอเอโดที่เข้ามาใน Pick Up ครับจาก Princess Face ที่เคยอยู่แล้วก็อันนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรไว้ตอนรีเซโร่ครับตอนนี้อันนี้สะสมเพชรไว้ก่อนเนาะ น่าจะใกล้แล้วล่ะครับสำหรับรีเซโร่ที่จะเข้า เกมนะครับผมส่วนตัวอื่นๆในเกมเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีการ return กลับมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะแบบมันจะมีตู้รวมอยู่เดี๋ยวผมรอมีโอกาสเดี๋ยวผมจะ ค่อยไปเปิดตู้นั้นเอาทีเดียวก็ได้ครับแต่อันนี้ผมอยากจะเอาตัว limited ที่มันจะอาจจะไม่ย้อนกลับมาอย่างพวกรีเซโร่ก่อนนะครับผมเนาะ อันนี้คือพวกตัวคุไก่โอเอโดะผมก็ยังไม่ได้ใช้ครับผมไปดูมาแล้วผมว่าผมยังไม่พร้อมผมยังไม่เหมาะที่จะใช้มันเท่าไหร่ทีมผมนะ ผมก็เลยคิดว่าเอาไว้เปิดทีหลังก็ได้เพราะว่าคูไก่โอเอโดเนี่ยมันสามารถเปิดหาได้ตามปกติแล้วครับมันไม่ใช่ตัวแบบ limit ครับ นะมันไม่ใช่ตัว limited นะครับผมก็สามารถหาได้เรื่อยๆครับ ตอนนี้ตัวที่ผมยังไม่มีก็มีประมาณนี้นะครับผมส่วนสำหรับรหัสผมตอนนี้ก็ขึ้นม่วงหลายตัวแล้วครับก็เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นม่วงเพราะว่าผมกักพลังไว้ก่อนครับ ที่จริงของมันครบแล้วนะผมสามารถขึ้นได้หมดทุกตัวแล้วนะครับผม นะแต่ก็กักของไว้ก่อนครับผมไม่รีบดันพลังครับเนาะ ตอนนี้ผมอยากดันเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็ดันเองครับนะครับผม
この胸の高ぶるような楽しい出来事はないか？
โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้
ないならば、私が火種をつけてやろう。
นี่คริสเตน่าแล้วก็มีเพลงBGM ผมน่าจะยังผมได้อัปเดตยัง ผมน่าจะยังไม่ได้อัปเดตนะสำหรับ BGM เดี๋ยวผมให้ดูก่อนละกัน BGM ที่ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็มีหลายเพลงเลย
ようこそ。
น่าจะอยู่ข้างล่างไหม
マイページやギルドハウスの BGM を変更できますよ。
น้อยที่สุดนะผม
あなたの好きな曲、
นี่ครับมีพวกนี้เพิ่มขึ้นมาอย่าง
私にも聴かせてくださいね。
เพลงนี้ผมเคยเปิดอย่างนะผมน่าจะ ผมเคยทำในคลิปอย่างอันเนี้ยผมจำไม่ได้นะมีหลายเพลงมากนี่ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง เป็นแคลร้องแล้วก็อันนี้เพลงรวมตอนกิจกรรม ไอ้วิญญาณเหล็กไหลครับอันเนี้ย ถ้าใครจำได้นะ เป็นเพลงอย่างนี้แล้วก็มีเพลงอะไรอีกหนาที่ถูกเพิ่มขึ้นมา ส่วนใหญ่ผมคิดว่ามันก็มีแต่ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละก็มีประมาณนี้แหละ ถ้าเป็นเด่นๆนะที่ผมชอบอย่างไอ้ที่ผมเปิดฟังตรงนี้ประมาณนี้มีแค่นี้ครับ
戦場を満たす血だまりの上で、
อัปเดตของประจำ1 ปีก็มีประมาณนี้ครับ
一緒に陽気なステップを踏もうじゃないか。
แล้วก็ขอพูดอะไรก่อนเผื่อผมลืมป่ะนะ
さあ、お手をどうぞ。
กิจกรรมแลนโซคัพเนี่ย ผมคิดว่าถ้าผู้ชมใครที่เข้ามาเริ่มเล่นใหม่ผมคิดว่าต้องเล่นทุกวันนะนี่ อันเนี้ยกิจกรรมแลนโซคัพดีมากครับ นะ แล้วถ้าเกิดไม่ login ก็คือมันไม่ย้อนหลังให้นะครับผม ประมาณนั้นก็คือมีเวลา15วันผมคิดว่าเนี่ยอันนี้กิจกรรมเนี่ยสำหรับมือใหม่เนี่ยลงเลยนะครับผมสำคัญมากๆครับ ทำไมถึงสำคัญเพราะว่ามันจะทำให้เราได้เพชรเยอะมากครับ ประมาณถ้า10วันเราได้แบบเรากดอะเราแบบดวงดีได้ที่1บ่อยๆอะเราแบบกดตอนนั้นถูกว่าตัวนี้จะได้ที่1บ่อยๆอะเราก็จะได้ประมาณ500เพชร500เพชรก็จะอยู่ที่ราวๆ 5,000 นะ ก็คือแบบใครสายดองเพชรนี่แบบโอ้สุดอะบอกเลย นะครับผม ชอบกันแน่นอนครับใครแบบเป็นสายดองนะยิ่งแบบ เป็นสายคนเริ่มเล่นใหม่นี่โอ้โหได้มีเปิดกันยับยับอะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับ stamina คูณ 200 นะ โอเค ก็โอเคครับ ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมในช่วงนี้นะครับผมถ้าใครอยากให้ผม พูดถึงเกี่ยวกับอะไรนะครับผมหรือผมลืมพูดเกี่ยวกับอะไรก็ขออภัยนะครับสำหรับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ครับนะวันนี้ก็โอ้กว่าจะได้มาอัพคลิปก็นานเลยนะครับขอโทษจริงๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย